กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะช่วงนี้อยู่กับนี่เลยนะฮะกาแฟสำหรับคุณผู้ชายทำไมต้องใช้กาแฟสำหรับคุณผู้ชายเพราะว่า มันชื่อกาแฟว่านะฮะ M Smart ใช่ไหม M Smart Plus Coffee สารสกัดก็คือโสมนะฮะโสมตัวนี้จะทำให้เลือดในร่างกายของคุณผู้ชายเนี่ยไหลเวียนดีจริงๆแล้วคนซื้อของคือคุณผู้หญิงนะฮะแต่คนทานคือคุณผู้ชาย เราอธิบายโดยรวมแล้วกันโสมจะช่วยทำให้เลือดลมของคุณผู้ชายไหลเวียนดี นะฮะนอกจากนั้นเนี่ยเขายังใส่สารสกัดตัวหนึ่งนะฮะเป็นฮอร์โมนเพศชายด้วยทำให้คุณผู้ชายเนี่ยรู้สึกแข็งแรงปึงปังมีกำลังวังชามากยิ่งขึ้นปึงปังในที่นี้นี่หมายความว่า จากที่แบบว่าอาจจะอ่อนเปลี้ยเพลียแรงอาจจะมีความ ฟิตกระชับนะฮะกระตือรือร้นมากยิ่งขึ้นนี่ก็คือ L-อาร์จินีนนั่นเองคุณผู้ชมนะฮะสารสกัดอีกตัวหนึ่งก็คือลดคอเลสเตอรอลเพราะว่าคุณผู้ชายส่วนใหญ่เนี่ยก็มักจะทาน กาแฟเยอะคอเลสเตอรอลขึ้นแต่ตัวนี้จะช่วยลดด้วยนะฮะเพราะเขาใส่ซันไฟเบอร์ AG ไปนะฮะแล้วก็ความหวานเนี่ยที่มันอร่อยเฮ้ยทำไมมันหวานอร่อยวะมันเข้มข้นหวานอร่อย เขาใส่สารสกัดจากหญ้าหวานไปเป็นผลิตภัณฑ์สุขภาพนะฮะเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะคุณผู้หญิงฟังไว้ใครอยากจะซื้อกาแฟ M Smart Plus ให้คุณสามีซื้อให้แฟนหรือซื้อให้เพื่อนผู้ชายเนี่ยซื้อได้เลยคุณผู้ชมวันนี้มีโปรพิเศษด้วยนะฮะปกติราคาเนี่ยกล่องละ350 บาท1กล่องมีทั้งหมด15ซองคุณทานได้ครึ่งเดือนเลยนะฮะ โปรโมชั่นวันนี้ซื้อ3กล่องแถมฟรีอีก1กล่องในราคาปกติ 1,400 บาทเราไม่ขายจ่ายเพียง 1,000 บาทเท่านั้นตัดออกไป400เหลือ 1,000 นะฮะซื้อได้โอ้3กล่องเพิ่มอีก1เป็น4กล่องนะฮะ สนใจสั่งซื้อ 0957184624 0957184624 หรือ LINE แอดสุขภาพดีหรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอได้เลยนะคุณผู้ชมนะฮะ M Smart Coffee นะฮะคุณผู้ชมนะฮะอ่ะมากันที่ข่าวบันเทิงต่อเลยแล้วกันนะฮะหุ้นส่วนร้านจริงไม่อยากอ่านข่าวนี้เห็นเขาพูดกันเยอะแล้วแต่ก็ อ่านก็ต้องอ่านนะฮะ หุ้นส่วนร้านเมินดราม่าแจ็คนะฮะเขาบอกว่าน้องแจ็คเนี่ยเขาชื่อว่าแจ็คอะไรนะ แอปอะไรนะ <laughs> ขึ้นโต๊ะนะฮะ ย้ำตอนนี้คิวแน่นเอียดเลยก็ดังแล้วนะคะน้องแจ็คเขาดังเรียบร้อยแล้วคุณยิ่งไปทำให้เขาประเมินเอาข่าวเขาไปออกเนี่ยเขายิ่งดังเขายิ่งเป็นกระแสสนใจของโลกโซเชียลเพราะคนเดี๋ยวนี้ทำบุญคนไม่สนใจหรอกค่ะไปทำบุญเก้าวัดดาราทำบุญเก้าวัดเน็ตไอดอลทำบุญเก้าวัดคนไม่สนใจหรอกค่ะแต่ถ้าเน็ตไอดอลโดนจับเน็ตไอดอลทำตัวประหลาดประหลาดอย่างเงี้ยอันนี้ดังแน่นอน 100% เพราะว่าเราชอบเสพติดข่าวแปลกๆข่าวใหม่ๆเราเบื่อข่าวการทำบุญข่าวทำความดีช่วยเหลือคนเราไม่ดูฉันไม่ดูพอข่าวกระโดดขึ้นไปบนโต๊ะอย่างเงี้ยอันนี้จะดังนะคะจากกรณีเรื่องราวบนโลกโซเชียลหรือโลกออนไลน์นี่นะฮะ ที่น้องแจ็คเนี่ยพร้อมเพื่อนๆเนี่ยไปเหมาร้านนะฮะร้านโอมากาเสะนะฮะชื่อดังแล้วก็ขึ้นไปเหยียบบนโต๊ะจนกลายเป็นดราม่าครั้งใหญ่ว่าเรื่องนี้เหมาะสมหรือไม่และลูกค้าคนอื่นจะรู้สึกอย่างไรก็เห็นลูกค้าคนอื่นเขารู้สึกเฉยๆนี่นะ <laughs> เขาก็ไม่ได้รู้สึกอะไร นะฮะทั้งนี้ร้านได้ออกมาชี้แจงกรณีดังกล่าวว่าร้านมีมาตรการเรื่องการทำความสะอาดโต๊ะอยู่แล้วทุกครั้งหลังจากใช้งาน และเนื่องจากมีเหตุการณ์ที่ทำให้ลูกค้าไม่สบายใจทั้งร้านขอน้อมรับคำติชมและจะนำไปปรับปรุงแก้ไขนะฮะอย่างไรก็ตามเพจดังกล่าวนี่นะคะเพจดังอย่างผู้บริโภคได้เข้ามา เรื่องของความสะอาดกับความรู้สึกมันแตกต่างกันความสะอาดเช็ดไม่นานก็หายแต่ความรู้สึกมันหายยากเป็นกำลังใจให้เพราะเคยไปนั่งกินอยู่ตั้ง 2-3 ครั้ง นอกจากนี้ยังมีคอมเมนต์และแนะนำให้ทางร้านเลือกคนโปรโมทร้านด้วยเพราะเรื่องแบบนี้ส่งผลต่อชื่อเสียงของร้านโดยตรง และ ตำหนิร้านที่ไม่ห้ามปรามแจ็คนะฮะที่เข้ามาที่ข้ามอะไรนะที่ข้ามจากส่วนของลูกค้าจากนั้นเนี่ยเพจ ข่าวบทเหรอ ข่าวปดเหรอข่าวบทเหรอก็ได้แคปข้อความของดีเจกฤษนะกฤษธนากรอดีตดีเจชื่อดัง และหนึ่งในหุ้นส่วนของร้านมาโพสต์ซึ่งดีเจกฤษก็บอกว่าทัวร์อย่าลงเยอะกูตอบไม่ทันก็เรื่องจริงนะบางที และมีการตอบคอมเมนต์ว่าคนที่ติไม่มีเงิน มากินครับแต่กดคีย์บอร์ดอยู่บ้านตอนนี้ลูกค้าจองเต็มเลย นี่แหละค่ะ บางทีการโปรโมทเนี่ยมันก็มีการโปรโมทหลากหลายรูปแบบ ทำให้คนด่า ยิ่งคนด่าเยอะยิ่งดัง อะไรที่คนชมก็ไม่ มันดีปล่อยเข้าไป เป็นคนดีปล่อยไป แต่ว่าไอ้นี่เฮี้ยโอ้โหชอบมันเฮี้ยยังไงวะเข้าไปดูหน่อยซิ จริงๆเดี๋ยวนี้โลกมันเปลี่ยนนะ โลกมันเปลี่ยนนะทำดีเนี่ยไปทำบุญเก้าวัดช่วยหมาแมวช่วยนู่นช่วยนี่อุ้ยอีนี่สร้างภาพกูไม่ดู เบื่อไม่เอา พออีนี่เตะหมาเตะแมวฆ่าหมาฆ่าแมวเฮ้ยอีนี่เป็นใครวะกูอยากเห็นหน้ามันแม่งเลวนู่นนี่นั่นดังยอดวิวเพิ่มขึ้น แต่ทีนี้การทำอย่างนี้พี่ก็สงสัยว่ามันเป็นการโปรโมทหรือเปล่าไม่แน่ใจ โปรโมทไหม ซึ่งมันมองแล้วมันแปลกๆไงนะฮะ ก็ถือว่าร้านประสบความสำเร็จร้านประสบความสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวว่างๆจะไปทานด้วยนะคะ <laughs> มากันอีกข่าวหนึ่งนะคุณผู้ชมนะฮะสำหรับเธอคนนี้ก็ยังอยู่นะก็คือเจ๊มอยนะฮะลั่นอย่าเผือกอยากเผือกจังหลังแมทภีรนีย์โพสต์ข้อความ พาคิดนะฮะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหลัง ขอส่งกำลังใจแรงๆให้กับสาวมั่นอย่างน้องแมทภีรนีย์นะฮะ หลังอยู่ๆก็โพสต์ข้อความมีนัยยะพาดพิงที่น่าเป็นห่วงเบาๆระบุว่า บ้านเป็นที่ปลอดภัย เป็นที่พักใจเป็นพื้นที่ส่วนตัวของคนในครอบครัวเราเท่านั้น อย่านำอะไรไม่ดีเข้าบ้าน อย่าชักศึกเข้าบ้าน อย่าได้ทำเด็ดขาดนะคะก็คงจะมีปัญหาเกิดขึ้นภายในบ้าน <laughs> อย่างแน่นอนงานนี้แอดมินเพจดังอย่างเจ๊มอย108ได้รีโพสต์นี้มาแชร์ต่อพร้อมข้อความว่าหนูก็อยากเผือกจังว่าเกิดอะไรขึ้นวงเล็บเครื่องหมาย question mark ส่วนเราชาวเน็ตต่างก็มาส่งเมลบอกหลากหลายเช่นน่าจะเป็นการโปรโมทผลงานใหม่ไหมคะ หรือ สู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะ นะคะ ไม่น่าจะเป็นการโปรโมทนะ อาจจะมีปัญหาภายในบ้านของเธอ เพราะว่าคนเราอยู่กันในบ้านมันก็ต้องมีปัญหากันทุกวันอยู่แล้วจะเป็นปัญหาเล็กปัญหาใหญ่มันก็มีกันขึ้นทุกวันอยู่แล้ว วันนี้อาจจะไม่มีพรุ่งนี้อาจจะมีก่อนนอนอาจจะมีตื่นขึ้นมาอาจจะไม่มีพอหลังจากตื่นไม่กี่สิบนาทีก็อาจจะมีก็ได้ <laughs> มันแล้วแต่มุมมองหรือว่า คนในบ้านเขาเป็นยังไงแต่เราก็ไม่รู้ว่าในบ้านมีใครบ้างเพราะรู้ว่าแมทเขาอยู่กับคุณแม่ นะเขาอยู่กับคุณแม่นะคะแล้วก็ไปไปมามาเขาใหญ่เราก็ตอบไม่ได้จริงๆงั้นต้องเจอเจ้าตัวแล้วค่อยถามดีกว่าว่ามันคือปัญหาอะไรเกิดขึ้นที่มาโพสต์อย่างนั้นต้องถามน้องแมทเขาเองแล้วกันนะฮะเราตอบไม่ได้จริงๆนะคุณผู้ชมนะฮะ อ่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมนะฮะฝากไว้ด้วย M Smart Plus Coffee นะฮะคุณผู้ชมนะฮะ ช่วยให้เลือดไหลเวียนดีขึ้นนะฮะแล้วก็ดูแลฮอร์โมนเพศชายลดคอเลสเตอรอลความหวานใช้หญ้าหวานแทนน้ำตาลเพราะฉะนั้นเนี่ยแคลอรี่ก็ไม่ได้เยอะนะฮะแล้วก็น้ำตาล 0% อย่างแน่นอนนะฮะเพราะใช้ความหวานของหญ้าหวานอาจจะไม่ถึง 0% อาจจะมีบ้างแต่ก็น้อยมากสำหรับกาแฟปกติกับ ตัว M Smart Plus Coffee วันนี้มาพร้อมโปรพิเศษนะคุณผู้ชมนะฮะกล่องละ เราบอกแล้วว่ารายการเราขายของไม่แพงกล่องหนึ่งเนี่ยมีทั้งหมด15ซองราคาเราขายกล่องนึง350เท่านั้นต่อ1กล่องนี่นะฮะแต่วันนี้ซื้อ3กล่องเนี่ยแถมฟรีให้อีก1กล่องราคาหักลบเรียบร้อยแล้วทั้งเป็นโปรอะไรเรียบร้อยแล้ว เหลือ 1,000 บาทเท่านั้น สนใจสั่งซื้อโทรได้เลย 0957184624 0957184624 นะฮะหรือไลน์ไปที่แอดสุขภาพดีหรือสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างได้เลยนะคุณผู้ชมนะฮะของดีราคาต้องไม่แพงก็มีด้วยเช่นเดียวกันกับรายการของเรานะฮะ พักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ามาอัปเดตข่าวบันเทิงกันต่อครับ